อ่าสวัสดีครับ อ่าเพื่อนๆชาว เอฟ พี วี นะฮะวันนี้เรามี Product ตัว ใหม่นะครับจาก Rekon เอฟ พี วี นะครับ ตัวนี้เป็นโดรนไซส์ ห้า นิ้วนะครับ แอล อาร์ จากผู้ดีไซน์ชื่อว่า Dave C นะครับ ก็ไปลองติดตามช่อง YouTube ก็ได้นะครับ มาแกะกล่องกันดูเลยนะครับว่าข้างใน ดีไซน์เป็นยังไงนะฮะ พุทเปิดขึ้นมานะครับก็จะเจอเจ้า Rekon ไฟว์ นะครับ แอล อาร์ สำหรับคนที่เคยเอ่อเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ปัจจุบันเราก็มีพวกลำ แอล อาร์ อยู่หลายรุ่นด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่น Diatone Roma สี่ นะครับ Roma สี่ เอ่อ Flywoo Explorer แอล อาร์ นะครับเอ่อ iFlight นะครับ ก็จะมีนะครับพวก แอล อาร์ ทั้งหลายเป็นลำที่ค่อนข้างเบานะครับลำนี้ก็เช่นกันนะครับ ดูสังเกตทรงนะครับ ทรงนี่ก็ค่อนข้าง แปลกตานะครับ ไม่เหมือนใครนะฮะสังเกตได้ ตัวนี้มาพร้อมชุดไฟนะครับ เอฟ เจ็ด สามสิบ แอมป์นะครับ เบอร์ สามสิบห้า แอมป์รองรับได้ถึง หก เอส นะครับ ตัวนี้เป็นลำอนาล็อกนะครับ แกะขึ้นมาให้ดูนะครับ ลำนี้มาพร้อม receiver Crossfire นะครับ ตัวสังเกตว่าตัว Crossfire เสา Crossfire นี่สามารถปรับได้ด้วยนะครับ ดีไซน์เขาค่อนข้าง เด็ดดีใช้ได้นะครับ ทำเป็นขาจับแล้วก็ ยึดเข้ากับตัว ตัวเสาข้างในนะฮะ สามารถจับตั้งหรือจับนอนได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว อนาล็อกนี่ให้เป็นกล้องเอ่อ Ratel วี สอง นะครับ หนึ่งพันสองร้อย เส้น เมาส์มาให้ครบเลย ตัวนี้เมาส์สามารถใส่ GoPro Naked หรือ GoPro ทั่วไปได้นะฮะ ตัวเฟรมนะครับเป็นงานชิ้นเดียวนะครับ มาตัวมีตัวยึดตัวเป็นเป็น ซี เอ็น ซี อลูนะครับ สังเกตด้านใต้นะครับมี buzzer นะครับ เป็น Active Buzzer ตัวนี้ก็คือกรณีตกร่วงแบตเตอรี่หลุด ตัวนี้ก็จะดังนะครับ มาพร้อมตัว จี พี เอส นะฮะ จี พี เอส ก็เป็น Rescue Mode กรณีที่ หลุดคลื่นหรือว่า หลงทางหรือว่าภาพหายนะครับ ก็ตบสวิตช์นะครับให้ return to home ได้ มันก็ไม่ไม่ได้เสมอไปนะครับ แต่ก็คือค่อนข้างที่จะกลับมาสำเร็จเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มอเตอร์ที่ให้มานะครับ เป็นมอเตอร์ Zeus นะครับ สองศูนย์ศูนย์สี่ หนึ่งพันแปดร้อย เค วี เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชัน หก เอส นะฮะ สามารถใส่ได้ทั้ง สี่ เอส และ หก เอส นะครับ มาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกัน ก็จะมีใบมาให้นะครับ เป็นใบ Gemfan Hurricane นะครับ เอส แอล ห้าหนึ่งสองห้า นะครับจำนวน สอง ชุดด้วยกัน นะครับ ถัดมาก็จะเป็นน็อตนะฮะ สายรัดแบต พร้อมคู่มือ นะฮะ เสานะครับ เราลองใส่เสาดูเลยแล้วกันนะครับ ว่า ทรงมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ค่อนข้างยาวเหมาะสมเป็น long range นะครับ ถัดมาเป็นเมาส์ GoPro นะครับ เป็น GoPro Naked นะครับ แถมมาด้วยนะครับ เป็นเมาส์ชุดน็อตนะครับ แถมมาให้อ่ามีแอบซ่อนอยู่หน่อยนึงนะครับ เป็นชุดขาค้ำนะครับ หน้าหลัง ตัวนี้ช่วยอะไรครับ ช่วยให้มัน stiff ขึ้นนะครับ ให้มันเหนียวแน่นขึ้น ปัจจุบันตอนนี้มันก็ค่อนข้างแข็งแข็งอยู่แล้วอาการแข็งดีนะครับ แต่ตัวนี้มันก็จะเพิ่มความแข็งแรง แล้วแต่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ทรงที่เวลาหลังจากใส่แล้วมันก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะฮะ ก็คือดามหน้าดามหลังนะครับ มาดูกันนะครับว่าเจ้า ห้า นิ้วลำนี้หนักเท่าไหร่ แบบไม่ใส่ใบก่อนนะครับ ผมเปิดเครื่องชั่งผมก่อนนะฮะ รอ calibrate แป๊บหนึ่ง โอเค มาดูกันนะครับ น้ำหนักที่ออกนะครับ ห้า นิ้ว เมื่อใส่เสาไปแล้วนะครับ สองศูนย์สามจุดแปดหนึ่ง นะครับ เรามาดูว่าเสาหนักเท่าไหร่ฮะ ถอดเสาไปเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับ เสาตัวนี้เป็นเสารองนะฮะ ก็แทบไม่มีผลนะครับ เพราะว่าเป็นใบ ห้า นิ้ว แรงยกค่อนข้างสูงนะครับ ก็น้ำหนักอยู่ สองร้อย ต้นๆนะครับ รวมใบพัดนะครับ สี่ใบ ผมลองชั่งใบพัดแบบไม่แกะถุงเลยนะครับ สองร้อยสิบเก้า น็อตนะฮะ อันนี้จริงๆเราไม่ได้ใช้หมดหรอก แต่ว่าผมใส่ให้ดูไปว่าหนักรวมเท่าไหร่ สองร้อยยี่สิบห้า อ่า แถมสายรัดแบตอีกหนึ่งเส้น ดูกันไปเลยครับว่าหนักเท่าไหร่ สองร้อยสามสิบ นะครับ อ่า ถ้าเราหักถุงหักอะไรออกไปนิดหน่อยก็อาจจะเหลือประมาณ สองร้อย แถวแถว สองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยยี่สิบหก กรัม ไม่เกิน สองร้อยสามสิบ แน่นอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นลำ ห้า นิ้วที่ค่อนข้างเบานะครับ สามารถแบก GoPro Naked แบก GoPro เต็มได้ เช่น GoPro เจ็ด GoPro แปด GoPro หก ได้หมดนะครับ GoPro เก้า นี่ยังไม่แน่ใจมีคนลองหรือยัง แต่ก็คง คงแบกไหวอยู่นะครับ ก็ต้องมาลองดูกันว่า หก เอส ลำนี้อาการบินจะเป็นยังไงนะครับ มีมาทั้งดิจิตอลและอนาล็อกนะครับ ลำที่แกะนี่เป็นลำอนาล็อกนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ